เชื่อหรือไม่ว่า ยังมีอีกหลายคดีทั่วโลก ที่ความยุติธรรมยังไม่เคยถูกคลี่คลาย หลายสัปดาห์ผ่านไป ความเงียบในเมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐมิสซิสซิปปี กลับกลายเป็นพายุของความกดดัน เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย กระจายกำลังค้นทั่วพื้นที่ ขุดหลุมในไร่ ขุดบึง และแม่น้ำที่เต็มไปด้วยโคลนแดง แต่ทุกครั้งที่พวกเขาใกล้จะเจออะไรบางอย่าง คนในท้องถิ่นกลับเตือนว่า อย่ายุ่งกับเรื่องของคนผิวขาวในมิสซิสซิปปี เสียงเหล่านั้นไม่ใช่คำแนะนำ แต่คือคำขู่ ตลอดฤดูร้อนปีนั้น เอฟ บี ไอ ค้นพบหลุมศพนิรนามมากมาย ศพชายผิวดำที่ไม่รู้ชื่อ ถูกฝังโดยไม่มีใครตามหา มันสะท้อนให้เห็นว่า นี่ไม่ใช่แค่คดีหายตัวธรรมดา แต่คือร่องรอยของการเหยียดผิวที่ฝังรากในรัฐทางใต้ของอเมริกา จนกระทั่ง วันที่ สี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งในเจ้าหน้าที่พบร่องรอยผิดปกติที่เนินดินใกล้เหมืองดินเขียว หลังจากขุดลงไปเพียงไม่กี่ฟุต สิ่งที่โผล่ขึ้นมา คือร่างของชายสามคนที่ถูกยิงอย่างโหดเหี้ยม หนึ่งในนั้นถูกทำร้ายอย่างทารุณ จนแทบจำไม่ได้ รายงานของ เอฟ บี ไอ ระบุว่า ทั้งสามคนถูกซุ่มโจมตี ถูกลากไปฆ่า แล้วฝังไว้ที่ดินของบริษัทก่อสร้างท้องถิ่น เบื้องหลังคือเครือข่ายของกลุ่มคูคลักซ์แคลน ซึ่งรวมถึงรองนายอำเภอเซซิลไพรส์ คนที่ควรจะเป็นผู้รักษากฎหมาย ภาพถ่ายของหลุมศพนั้นกลายเป็นพาดหัวข่าวทั่วประเทศ America's Shame Unearthed ความอัปยศของอเมริกาถูกขุดขึ้นมาจากผืนดินด้วยตนเองนั่นเอง แต่เรื่องนี้ยังไม่จบ เพราะแม้ เอฟ บี ไอ จะรู้ว่าใครคือฆาตกร ระบบกฎหมายของรัฐมิสซิสซิปปีกลับปฏิเสธที่จะดำเนินคดี ไม่มีใครถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมแม้แต่คนเดียว ความยุติธรรมดูเหมือนจะถูกฝังไว้ใต้ดิน พร้อมกับร่างของชายทั้งสามคนนั้น ติดตามเรื่องราวตอนต่อไปได้ใน One Minute History แฟ้มลับคดีดัง